ก่อนจะมาเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์ ในปัจจุบันวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น หรือเป็นที่รู้จักในชื่อวิทยาลัยเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่น เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2506 จากสัญญาความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทย และรัฐบาลสหพันธ์ สาธารณรัฐเยอรมนีในนาม วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น หรือเรียกกันทั่วไปว่าเทคนิคไทย เยอรมัน ปัจจุบันคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น มีการจัดการเรียนการสอน ทั้งในระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษาในหลากหลายสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ และคณะวิศวกรรมศาสตร์ยังมีผลงานของคณะอาจารย์ และนักศึกษาที่โดดเด่นมากมายหลายด้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายกิตติภัทร ทันค้าครับ ชื่อเล่นชื่อปิ๊กครับ
ค่ะดิฉันนางสาวสุภัตตาประธานังนะคะ ชื่อเล่นชื่อออนค่ะ
ครับวันนี้เราก็จะพาไปชมคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนะครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมธนกร หลักคำนะครับ ผมจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของมหาวิทยาลัยนะครับ ในปี 2000 พุทธศักราช 2506 นะครับ รัฐบาลไทยและสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมันนะครับ ได้มีการร่วมมือจัดตั้ง สถาบันการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โดยเฉพาะ ด้านฝีมืองานช่างให้มีคุณภาพ ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน โดยเลือกจังหวัดขอนแก่นเป็นที่ตั้งครับ ต่อมานะครับในปีพุทธศักราช 2507 กระทรวงศึกษาธิการได้จัดตั้งให้เป็น วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น สังกัดโรงเรียนกองช่างพาณิชย์และอุตสาหกรรม กรมอาชีวศึกษานะครับ เปิดหลักสูตร ช่างอุตสาหกรรมแบบเยอรมันตั้งแต่ ปีพุทธศักราช 2507 โดยบุคคลทั่วไปนิยมเรียกว่าเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่นครับ ในวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2509 นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรงเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเปิด วิทยาลัยนะครับ และทรงปลูกต้นประดู่เพื่อเป็นสิริมงคลบริเวณหน้าสถาบันอันเป็น สัญลักษณ์ของความเข้มแข็งและยั่งยืนนะครับ จึงถือว่า วันที่ 14 มีนาคมของทุกปี คือวันคล้ายวันสถาปนาของวิทยาลัย โดยนับตั้งแต่ปีที่มีเปิดการเรียนการสอน พุทธศักราช 2507 มาถึงปัจจุบันครับ ครับในปีพุทธศักราช 2518 นะครับ วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นได้โอนร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยี และอาชีวศึกษาเปลี่ยนชื่อเป็น วิทยาลัยเทคโนโลยี และอาชีวศึกษา วิทยาเขตขอนแก่นครับผมต่อมานะครับในปีพุทธศักราช 2531 ได้รับพระราชทานนามเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล บุคคลทั่วไปนิยมเรียกกันว่าราชมงคลขอนแก่น แต่การเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตขอนแก่นเป็นไปตามพระราชบัญญัติสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ปีพุทธศักราช 2532 ครับผม ต่อมานะครับในปีพุทธศักราช 2548 ได้มีการยกฐานะสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล เป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ทั้ง 9 แห่งโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงลงพระปรมาภิไธยในวันที่ 8 มกราคม ปี 2548 และประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2548 ครับผม
ครับในส่วนของ สีประจำคณะนะครับ วิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเกี่ยวกับความหมายของสีนะครับ ว่ามีความหมายว่าอย่างไรครับ สีประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็คือสีแดงเลือดหมูนะครับ ซึ่งนะครับมีความหมายว่า แสดงถึงความเข้มแข็งนะครับ ความมีพลัง และ ความสามารถทางเทคโนโลยี วิศวกรรมด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายนนทนามพิลึกวันนี้ผมจะมาพูดถึงตามหาลัยในปีเริ่มต้นนะครับ ตามหาวิทยาลัยในปีเริ่มต้นคือ 2507 ถึง 2518 ขอนแก่นไทยเยอรมันทีมนะครับ ส่วนปีต่อมาคือปี 2518 ถึงปี 2532 ได้มาเปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาเขตเทคนิคขอนแก่นนะครับ ส่วนในปีต่อมาคือปี 2532 ถึงปี 2548 ได้มาเปลี่ยนชื่อ เป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ ส่วนในปีต่อมาคือปี 2548 ถึงปีปัจจุบันได้มาเปลี่ยนอีกชื่อเป็นชื่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน และวันนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติ เกี่ยวกับตาของมหาวิทยาลัยนะครับ หนึ่งคือ พระมหาวิชัยมงกุฎเป็นหนึ่งใน เครื่องของเบญจสกุลกันอันเป็นเครื่องทรงของพระมหากษัตริย์ 2เลข9เลข9หมายถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 หรือพระคุณจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ 3คือดอกไม้ที่ประจำยาม มีทั้งสองฝั่งและฝั่งซ้ายและฝั่งขวา มีความหมายว่ารุ่งเรืองและเบิกบาน 4. ตราพระราชลัญจกร มีความหมายว่า ลายลักษณ์อักษรแทนเครื่องหมายของพระองค์หรือพระมหากษัตริย์ 5. ดอกบัวแปดกลีบ มีความหมายว่า แห่งความสำเร็จหรือความก้าวหน้า
สวัสดีครับ ผมนายสุภกร ผลมงคล วันนี้ผมก็จะมาอธิบายตราสัญลักษณ์ประจำราชมงคลอีสาน ออกแบบเป็นดอกแคแสดผสมผสานกับตัวอักษรรูปตัว U U หมายถึง University และเส้นสายจากแคน ดอกแคแสดเป็นดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ในดอกนั้นมีอยู่ 5 กลีบ 5 กลีบหมายถึง 5 วิทยาเขต ซึ่งคือความสามัคคีร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ หรือเรียกอีกชื่อว่าอาคาร 50 ปีเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่นนั่นเองค่ะ
ครับเดี๋ยวต่อไปพวกเราสองคนจะพาไปเยี่ยมชมชั้น 2 ของตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ หรืออีกชื่อก็เป็นตึก 18 นะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ
จากที่เราเดินขึ้นมาชั้น 2 ของตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับเราก็จะมาเจอสำนักงานคณบดีวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็จะมีทั้งฝ่ายวิชาการและฝ่ายวิจัยครับ แล้วก็ฝ่ายพัฒนานักศึกษา ฝ่ายแผนและประกันคุณภาพ และฝ่ายบริหารนะครับ เดี๋ยวเราต่อไปเราจะพาไปชมครับว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างครับ ครับก็จะมาเจอห้องแรกครับจะเป็นห้องสำนักงานคณบดีนะครับ ส่วนห้องตรงข้ามก็จะเป็นห้องฝ่ายงานทะเบียนนักศึกษานะครับ ต่อมาครับจะเป็นห้องฝ่ายวิชาการครับ ต่อมาครับจะเป็นห้องพระพุทธนวราชราชมงคลนะครับ ต่อมาจะเป็นฝ่ายพัฒนานักศึกษานะครับดีละอันนี้ก็จะเป็นห้องของท่านคณบดีนะครับขึ้นหลายอันเลยวะอันนี้เป็นฝ่ายแผนและประกันคุณภาพนักศึกษา ส่วนนี้เป็นห้องฝ่ายบริหารนะครับ แล้วก็จะมีประมาณนี้ครับ ครับหลังจากที่พวกเราได้พาขึ้นมาเยี่ยมชมชั้น 2 ของตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ ต่อไปเดี๋ยวพวกเราจะพาลงไปเยี่ยมชมชั้น 1ครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ
ไปกันเลยค่ะ
ไปเยี่ยมชมเลยครับ
ค่ะ หลังจากที่เราลงมาจากชั้น 2 นะคะเราก็จะพามาชมจุดเด่นของอาจารย์และก็นักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์กันนะคะ
หลังจากที่พวกเราได้พาเยี่ยมชมอาคาร 18 หรือตึกวิศวกรรมศาสตร์ครับ ต่อไปเราจะพาไปเยี่ยมชมตึก 14 เป็นของคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ เดี๋ยวเราไปวัดไปเจอกันที่นู่นครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึกที่ 2 ของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรัชนีวรรณ คุณโกวิทชื่อเล่นเตยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วนะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์จะมีประมาณทั้งหมด 7 สาขาค่ะ สาขาแรกคือ สาขาวิชาเทคโนโลยีท่ออุตสาหกรรม สาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการค่ะ สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องจักรกลเกษตร สาขาวิชาวิศวกรรมหลังการเก็บเกี่ยวแปรสภาพ สาขาวิชาฟิสิกส์ประยุกต์ และสาขาวิชาครุศาสตร์อุตสาหการค่ะ ทั้งหมดก็จะมีประมาณเท่านี้ค่ะ แล้วเราไปชมประวัติของวิศวกรรมศาสตร์กันต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเสกสรรสอนวงแก้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดนะครับ เกี่ยวกับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนะครับ วิสัยทัศน์นะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลอีสานนะครับ เป็นผู้นำในการผลิตบัณฑิตปฏิบัตินะครับ ที่มีฝีมือมีระเบียบมีวินัยและน้ำใจนะครับ เป็นเลิศทางด้าน วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมที่มีคุณค่านะครับ แก่สังคมก้าวสู่สากลครับ พันธกิจครับ การจัดการศึกษานะครับ ระดับอุดมศึกษา ผลิตบัณฑิตปฏิบัตินะครับ ที่มีฝีมือ มีระเบียบ มีวินัย และมีน้ำใจ เป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีก้าวสู่สากลครับ สร้างนวัตกรรมนะครับ งานวิจัยนะครับ สิ่งประดิษฐ์ที่มีคุณค่าครับ ให้บริการนะครับ วิชาการเพื่อตอบสนองความต้องการนะครับของสังคม ทำนุบำรุงศาสนา และอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อมที่มีคุณค่า ต่อสังคมและประเทศชาติครับ สุดท้ายนะครับเป็นการบริการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาลนะครับ สร้างเสริมคุณค่านะครับที่ดีให้กับบุคลากรนะครับ สู่ประเทศชาติครับ ต่อมานะครับ ประวัติการก่อตั้งของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่นนะครับ ซึ่งก่อนจะ มาเป็นนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนะครับ ซึ่ง ก่อตั้งจากสัญญาความร่วมมือนะครับ ระหว่างสาธารณรัฐไทยเยอรมัน และ รัฐบาลสหพันธ์สาธารณรัฐไทย เยอรมัน ในนามวิทยาลัยเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่น 2506 ถึง 2518 นะครับ และในปีถัดๆมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งได้กล่าวเกริ่นนำไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
เอาไว้เขียนกันแหละ
เนี่ยมีการถือโพยให้กันเบิ่งพร้อม
ละ
เบิ่ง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 
ติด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  ละละละ
ไอ้ตัวนี้เบื้องหลังก็สิอึดหลายเด้อบัดนี้
หยังอีก เฮ้ย
เอาแล้วหล่อนไม่พูดอ่ะ
ก็เป็น